I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันผ่านพอดแคสต์ The Here We Go ของเขานะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะถูกทดสอบอีกครั้งจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียในการขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมในปี 2024 แต่ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ย้ำนะครับว่า โมฮาเหม็ดซาลาห์จะยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเพราะดูจากสถานการณ์ณตอนนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นแชมป์นะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอจำนวนเงินมากกว่า200ล้านปอนด์จากอัลอิตติฮัดที่ขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมแต่แน่นอนว่าทุกข้อเสนอที่ถูกส่งมานั้นถูกทางหงส์แดงปฏิเสธไปหมดไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอที่มีตัวเลขที่ราคาเท่าไหร่ก็ตาม และแน่นอนว่าในปี 2024 นะครับทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียก็ยังคงวางตัวโมซาลาห์เอาไว้ให้เป็นผู้เล่นที่พวกเขาต้องการอยากจะคว้าตัวมายังลีกของพวกเขามากที่สุดและมีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากที่พวกเขาจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอแบบช็อกโลกในการคว้าตัวซาลาห์ไปร่วมทีมในลีกเขาให้ได้ในที่สุดนะครับ ซึ่ง อยากจะรู้จริงๆนะฮะว่าข้อเสนอช็อกโลกนี้จะเป็นข้อเสนอรูปแบบใดนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็อาจจะมีไขว้เขวนะฮะเพราะว่า มีรายงานมาว่ากำลังเล็งที่จะเสริมทัพในตำแหน่งของซาลาห์นั่นก็คือเลรอยซาเน่หรือแม้แต่นักเตะอื่นๆก็มีข่าวเชื่อมโยงกันเริ่มหนาหูกันแล้วก็เตรียมการเอาไว้นะฮะท่านผู้ชม ส่วนข่าวนี้นะครับ ช็อกนิดนึงนะฮะ ซึ่งเป็นข่าวจากทางฝั่งของสาลิกาดงนิวคาสเซิลโดยทางด้านของสื่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับบอกว่าดีลยอดแย่ของนิวคาสเซิลคือไมเคิลโอเว่น ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของสโต๊กซิตี้ถูกสื่อจัดอันดับให้เป็นนักเตะที่ห่วยที่สุดของนิวคาสเซิลเลยนะครับนับตั้งแต่ที่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 1992 โดยสื่อนะครับได้จัดอันดับในครั้งนี้โดยอ้างอิงจากแฟนบอลซึ่งนับแค่คนที่มีส่วนในการเล่นกับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกสำหรับไมเคิลโอเว่นนะครับสมัยที่เล่นกับนิวคาสเซิลก็บาดเจ็บบ่อยมากได้ลงเล่นรวมทุกรายการแค่79นัดยิงไป30ลูกกับ2แอสซิสต์แถมปีสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมรอดพ้นตกชั้นด้วยนอกจากนี้ก็ยังเคยมีบทสัมภาษณ์ว่าไม่อยากจะย้ายมายังนิวคาสเซิลอีกด้วย นักเตะห่วยที่สุด5อันดับแรกของการซื้อขายนิวคาสเซิลที่มีนะฮะมี5คนดังนี้อันดับที่1ไมเคิลโอเว่นอันดับที่2เอ็มมานูเอลริเวเย่อันดับที่3โรแมงส์อามาฟิตาโนอันดับที่4คาริโอกาซาปาและอันดับที่5เชฟกี้คูกี้นะฮะโอ้โห ไมเคิลเวนติดอันดับที่1นะครับ โอกาสไปยูโรสูงโซโบสไลมั่นใจนะครับว่าทีมชาติฮังการีของตนอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง โดมินิก โซบอสไลนะครับกัปตันทีมชาติฮังการีเชื่อว่าทีมชาติฮังการีของตนจะสามารถผ่านเข้าเล่นในศึกยูโร 2024 รอบสุดท้ายได้ หลังจากเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไป 2-1 รั้งจ่าฝูงของกลุ่มฮังการีลงเตะไปแล้ว 5 นัดจากทั้งหมด 8 นัดณเวลานี้โดยมี 13 แต้มนะครับซึ่งมากกว่าเซอร์เบียอันดับที่ 2 อยู่ 3 แต้ม แถมแข่งน้อยกว่าอีกด้วยครับขณะที่อันดับที่ 3 ของกลุ่มอย่างมอนเตเนโกรเพิ่งจะมี 8 คะแนนเท่านั้น เรายังไม่ผ่านเข้ารอบนะครับตอนนี้เราโฟกัส 100% ในเกมพบกับลิทัวเนียกองกลางจากสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวแต่เอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับตอนผมเรียนแต่ดูว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วล่ะสำหรับนัดต่อไปฮังการีนะฮะจะออกไปเยือนลิทัวเนียในวันอังคารที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ราชาแห่งอียิปต์ ในโลกของฟุตบอลยุคใหม่นะครับมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนหรอกนะครับที่ครองใจแฟนบอลทั่วโลกได้เช่นเดียวกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ซาลาห์เป็นที่รู้จักจากฝีเท้าอันดุดัน ความสามารถในการทำประตูที่ไม่ธรรมดาความรวดเร็วและพฤติกรรมที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวซาลาห์ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นที่สุดของวงการกีฬาโลกด้วยการเดินทางออกจากหมู่บ้านเล็กๆของเขาในอียิปต์ไปยังสนามแอนฟิลด์อันศักดิ์สิทธิ์ของลิเวอร์พูลเป็นเรื่องราวที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน ซึ่งในวันนี้นะครับเรามาดูชีวิตวัยเด็กของราชาแห่งอียิปต์โมฮาเหม็ด ซาลาห์กันหน่อย ชีวิตในวัยเด็กของซาลาห์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1992 ในเมืองนักริช หมู่บ้านในเขตปกครองกาเบียของอียิปต์ ความรักในฟุตบอลของซาลาห์ปรากฏชัดตั้งแต่อายุยังน้อยและเขาก็เริ่มต้นการเดินทางด้วยการเล่นกับสโมสรอย่างอัลส์บูกาลู ในไม่ช้าโดยพรสวรรค์ของซาลาห์ได้รับความสนใจและซาลาห์ก็ย้ายไปไคโรเพื่อเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเยาวชนอัลส์โมกาลุนอัลส์อาหรับซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของอียิปต์ โดยศักยภาพของซาลาห์ปรากฏชัดและในไม่ช้าเขาก็ได้ย้ายไปสโมสรฟุตบอลบาเซลในสวิตเซอร์แลนด์ในปี 2012 ซึ่งบาเซลนี่เองเขาได้รับความสนใจบนเวทียุโรปและทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกผลงานของซาลาห์ไปเตะตาเชลซีทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนที่จะย้ายไปเล่นกับเชลซีในปี 2014 ด้วยค่าตัว 8 ล้านยูโรผลงานของซาลาห์กับเชลซีในฤดูกาลแรกไม่ค่อยดีนักโดยได้ลงเล่นไป 13 เกมทำได้ 2 ลูกก่อนที่จะถูกเชลซีปล่อยยืมตัวให้กับหลายสโมสรก่อนสุดท้ายจะขายซาลาห์ขาดให้กับโรม่า กลับมาอังกฤษอีกครั้ง ในปี 2017 ซาลาห์กลับสู่คืนพรีเมียร์ลีกอีกครั้งโดยเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูล ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการประกาศยุคใหม่สำหรับทั้งผู้เล่นและสโมสรซาลาห์ลงสนามทำลายสถิติการทำประตูและกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของลีกในฤดูกาลเปิดตัวของซาลาห์ความเร็วอันน่าหลงไหลการจบสกอร์ที่เฉียบขาดและจรรยาบรรณในการทำงานอันน่าทึ่งของซาลาห์ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆและมีบทบาทสำคัญในชัยชนะของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 ถึง 2019 วีรบุรุษของชาติและผู้ใจบุญอิทธิพลของซาลาห์ขยายตัวออกไปมากกว่าฟุตบอลระดับสโมสรเขารับการยกย่องในประเทศอียิปต์ในฐานะวีรบุรุษของชาติการมีส่วนร่วมของเขาในนามทีมชาติอียิปต์ ที่รู้จักในชื่อของฟาโรห์มีส่วนสำคัญในความพยายามระดับนานาชาติของพวกเขาการอุทิศของซาลาห์ต่อประเทศของเขาและบทบาทของเขาในการยกระดับชื่อเสียงของอียิปต์ในเวทีระดับโลกถือเป็นแบบอย่างนอกจากความสำเร็จในสนามแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังเป็นผู้ใจบุญที่ทุ่มเทอีกด้วยเขามีส่วนร่วมในโครงการเริ่มการกุศลมากมายในอียิปต์และได้บริจาคเงินเพื่อการกุศลตั้งแต่การดูแลสุขภาพการศึกษาไปจนถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเกิดของเขาด้วยความมุ่งมั่นของเขาในการสร้างความแตกต่างในชุมชนทำให้เขาได้รับความเคารพและชื่นชม ถ่อมตนและเป็นที่เคารพนับถือสิ่งที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์แตกต่างอย่างสิ้นเชิงก็คือความอ่อมน้อมถ่อมตนของซาลาห์ในยุคที่มีชื่อเสียงโด่งดังมักนำไปสู่อีโก้ที่สูงเกินจริงซาลาห์ยังคงติดดินทั้งในและนอกสนามเขาได้รับการยกย่องไม่เพียงแค่ความฉลาดในการเล่นฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังรวมถึงน้ำใจนักกีฬาและประพฤติกรรมที่เข้าถึงได้ง่ายอีกด้วย ความประทับใจที่มีต่อซาลาห์โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับไม่เพียงแค่เป็นนักฟุตบอลที่มีทักษะสูงและมีลูกเล่น แพรวๆเท่านั้นนะครับแต่เขายังเป็นบุคคลที่น่านับถือในโลกแห่งกีฬาและอื่นๆอีกด้วย ด้วยความทุ่มเทความเก่งกาจและด้วยบุคลิกที่แท้จริงของเขาก็ทำให้เขาเป็นบุคคลอันเป็นที่รักและมีอิทธิพลทั้งในโลกแห่งฟุตบอลและในสังคมวงกว้างการเดินทางอันน่าทึ่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากหมู่บ้านเล็กๆในอียิปต์สู่การเป็นที่ฮือฮาในวงการฟุตบอลระดับโลกถือเป็นเครื่องพิสูจน์พรสวรรค์ความทุ่มเทและอุปนิสัยของเขาเขาได้ก้าวข้ามขอบเขตของกีฬากลายเป็นทูตประจำอียิปต์และเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจสำหรับนักกีฬาผู้ทะเยอทะยานทั่วโลกในฐานะไอคอนแห่งวงการฟุตบอลและแบบอย่างที่ดีจริงๆนะครับโอ้ สุดยอดจริงๆนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของเราปลื้มจริงๆที่คุณมาอยู่กับลิเวอร์พูล ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
To run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh.